สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel Tid-Gunpla อีกแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้ถึงเวลาสักทีครับที่จะได้จับมารีวิวนะครับสำหรับ Master Grade Strike Freedom Gundam Version Metal Build ของ DABAN ครับผม สำหรับStrike Freedom ตัวนี้เนี่ยก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะขาดตลาดไปแล้วนะครับ แล้วก็เห็นว่ามี บางรายนะฮะยังไม่ได้รับสินค้าที่ pre-order ไปเลย ก็คิดว่า อาทิตย์หน้านะฮะก็คือปีใหม่เนี่ย น่าจะมีของล็อตใหม่เข้ามานะครับ พร้อมกับปีกแสงด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ ยังไม่ขอ confirm นะฮะแต่ที่แน่ขาดตลาดและราคาน่าจะพุ่ง นะฮะก็ไม่พุ่งหรอกก็คงขึ้นอีกนิดหน่อย100-200นะฮะ โอเคสำหรับตัวนี้เนี่ยคือผมยังไม่ได้ติดสติกเกอร์อะไรมากมายนะครับ เพราะว่าสติกเกอร์ที่ผมใช้นะก็จะเป็นส่วนหัวซะมากกว่านะฮะก็จะมีลูกตาแล้วก็ที่แปะหลังหัวหน้าหัวนะครับ แค่นี้4ชิ้นแล้วก็ชิ้นอื่นๆก็ไม่ได้ใช้เพราะว่า สติกเกอร์ก็ยังห่วยเหมือนเดิมครับมีก็เหมือนไม่มีเพราะมันติดไม่อยู่นะฮะ แล้วก็ decal น้ำไม่ได้ใช้เพราะ ในคู่มือนะฮะไม่ได้บอกว่าให้ติดตรงส่วนไหนของตัวนะครับ ก็คงต้องไปคลำหาหรือว่าใช้จินตนาการกันเอาเองนะครับว่าเราจะติด decal น้ำยังไงนะฮะเพราะคู่มือไม่ให้มานะครับ โอเคอย่างที่เห็นในตัวเนี่ย ผมยังไม่ได้ตัดเส้นนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยรายละเอียดถือว่าโคตรดีครับต้องพูดอย่างนี้ ถ้าจะให้มีคำถามมาบอกเลยตลอดว่า ระหว่าง DABAN กับ momoko เนี่ยควรจะซื้ออะไรนะหรืออะไรดีกว่า ถ้าให้ผมตอบตอนนี้โดยที่ผมยังไม่ได้ต่อ momoko นะ ผมก็จะบอกว่าคุณควรจะซื้อ DABAN นะครับ ข้อแตกต่างก็คือ จุดเด่นของเจ้า Strike Freedom นี่ก็คือเฟรมนะฮะเฟรมในโครงในที่เป็นสีทองถูกต้องมา ทีนี้โครงในของทาง momoko เนี่ย มันเป็นทองตุ่นๆที่ไม่ใช่เคลือบแบบนี้อันนี้คือเคลือบทองมา ให้เรานะฮะ ฉะนั้นจุดเด่นของเขาก็คือโครง แล้วก็จุดเด่นต่อไปนะถ้าคุณ ต่อ momoko ถ้ามีรูปเปรียบเทียบนะเผอิญว่าผมไม่ได้หามา คุณจะเห็น จุดต่างๆเนี่ยที่มันเป็นทองเนี่ยแลบออกมานะฮะ เป็นทองแลบออกมาซึ่ง momoko ไม่มีนะครับ ถ้าดูจากรูปสินค้านะฮะ ของ momoko จะไม่มีทองแลบอย่างนี้นะฮะ ตามชิ้นส่วนข้อต่างๆเนี่ย ของ momoko ก็จะเป็นแบบ ชิดปิดสนิทไปเลยนะครับ โอเค ทีนี้มาดูส่วนอื่นๆ ก็ข้อเสียอย่างเดียวของผมนะ ก็คือหัวที่มันต่อไม่สนิท แล้วมันหลุดง่ายมากที่สุด ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันดีเกินไปหรือเปล่าที่มันมีชิ้นเล็กชิ้นยิบชิ้นย่อยเยอะมากนะฮะทำให้เวลาต่อเนี่ยถ้าคุณทำชิ้นส่วนกระเด็นอ่ะ คุณเสียเวลาในการหาชิ้นส่วนอย่างแรงเลยแหละบอกไว้ก่อน ฉะนั้นเวลาต่อก็ค่อยๆดูนะครับ พูดถึงต่ออีกใบต่อก็ผิดนะฮะแต่ไม่มีปัญหาสำหรับผมหรอกผมว่านะ คือเรารู้อยู่แล้วว่า จีนก็คือจีนนะฮะ ใบต่อบางอันก็มักง่ายนะครับแล้วก็ ทำผิดซึ่ง เวลาคนต่อเนี่ยเขาก็จะทราบอยู่แล้วนะฮะถ้าต่อมาโดยประมาณหรือเคยต่อเจ้า Strike Freedom นี่ก็จะรู้ว่าชิ้นส่วนมันจะเป็นยังไงนะฮะก็ไม่น่าจะพลาดกันนะครับ โอเคเรามาดูในส่วนของที่มากับเจ้าตัวเลยดีกว่านะฮะก็จะมี beam shield นะครับมาให้อีก2อันซึ่งข้อดีก็คือ มันจะมาในแบบกึ่งสำเร็จเลยก็คือแค่ถอด shield ด้านข้างนะครับ ออกมาแล้วก็ปิดตรงนี้ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับ ตัว สีแดงนะครับซึ่งตรงนี้มันจะมีสีแดงอยู่เห็นไหม เราก็ไม่ต้องเสียเวลามาถอดแต่ว่าข้อเสียก็คือ เราจะไม่มีชิ้นนี้เราก็ต้องใช้ชิ้นนี้ทั้งชิ้นนะฮะ ติดมันลงไปเท่านั้นเอง โอเคเมื่อเราติด beam shield เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะจะเป็น shield 2ชั้นนะครับแล้วโดยที่ ก็เพียงถอดเจ้าตัวนี้ออกมาเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของมือนะฮะมือนะครับถ้ารวมกับตัวที่ติดมาให้ด้วยเนี่ย ก็จะเป็นทั้งหมด 6 คู่นะฮะแต่ว่าจะมีเพียงแค่คู่เดียวเท่านั้นนะครับก็คือตัวนี้นะฮะที่สามารถถืออาวุธได้ นะครับนอกนั้นก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้นอกจากเป็น เพิ่ม action นะครับ อย่างอันเนี้ย ก็ใส่อาวุธไม่ได้นะครับ อย่างอันนี้เช่นกัน ก็ใส่อาวุธไม่ได้โอเคตรงนี้ก็คือจะเห็นแล้วจากที่ first build ครั้งก่อนนะที่ผมจะแสดงมือทั้งหมดว่ามันมีกี่แบบนะฮะ โอเคต่อไปนะครับก็จะเป็น beam saber นะฮะจะมา2ชิ้นนะครับซึ่งตัวด้ามดาบเนี่ยเราก็จะติดจากตรงนี้นะฮะแต่ผมเห็นว่ามันเกะกะนะฮะก็เลยดึงออกมาสำหรับตัว beam นะฮะก็จะมาในลักษณะของสีชมพูอ่อนๆนะครับ ก็ สวยงามไปอีกแบบนะผมว่านะ ต่อไปนะครับก็จะเป็น ตัวนี้เลยนะครับ beam rifle ครับซึ่งจะมาให้2กระบอกครับซึ่งทั้ง2กระบอกเนี้ยวิธีการต่อก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็แน่นอนครับมีลูกเล่นในการ ต่อกันเป็น long rifle ได้นะครับ สักครู่นะฮะ long rifle ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ยาวพอดูนะฮะ ได้เป็นหนึ่งลำตัวเลยแหละ ทีนี้ ถ้าจะมาถือเนี่ยมันก็จะไม่สะดวก ผมลองแล้วมันดูไม่แข็งแรงนะฮะถ้าจะคิดว่าจะถือด้วยถ้า ลองไรเฟิลอันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้ติดสติกเกอร์ ซึ่งมันต้องติดสติกเกอร์ตรงส่วนพวกนี้นะฮะ ซึ่งผมว่าไม่ติดดีกว่า ไว้แบบนี้แหละ โอเค อีกส่วนหนึ่งก็คือฐานดรากูนนะฮะ ซึ่งจะมีมาให้ทั้งหมดนะครับ 2 แบบนะครับ อย่างที่ตรงนี้ก็เป็นแบบที่ 1 แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบที่ 2 นะครับ ซึ่ง ก็จะต้องประกอบไปด้วยแท่งอันนี้นะครับ แล้วก็ เสียบกับ ฐานอันนี้นะฮะ แล้วเราก็ เอาดรากูนเนี่ย มาเสียบตรงนี้เข้าไป เพื่อที่ได้ลักษณะแบบ สูงมากกว่าเดิมที่ไม่ได้ติดกับฐานด้านล่างนะฮะ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้ เรามาดูกันที่ฐานนะครับ ฐานเนี่ยก็จะมี ลูกเล่นนะฮะ เยอะเลยแหละ อย่างเช่นนี่นะครับ เราดึงตัวนี้นะครับ ขึ้นลงเนี่ย เราก็จะสามารถปรับ ระดับนะฮะ ของส่วนนี้ได้นะฮะ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นขึ้นลงนะฮะ เราก็จะสามารถ ปรับระดับความสูงได้เช่นกันนะครับ โอเค เราก็สามารถดึงมันขึ้นมาได้ ต่ำสุดจนถึงสูงสุด แล้วก็ใส่ตัวล็อก นี่คือตัวล็อกนะฮะ มันก็จะอยู่ของมัน นะครับ เรามาดูตรงนี้ต่อ ตรงนี้ก็จะเห็นไหมครับว่าจะมี สามารถกด แล้วก็ทะลุทางนี้มาได้นะฮะ ตรงนี้เป็นตัวล็อกเหมือนกันครับ ถ้าอย่างนี้เราไม่ได้ล็อกแหละ มันก็จะเลื่อนได้ ทีนี้ถ้าเรากดตัวนี้มันก็เป็นตัวล็อกปุ๊บ เราก็ขยับตัวนี้ไม่ได้ละ ก็จะมีทั้งหมด 3 จุดที่เป็นตัวล็อกที่จะทำให้Strike Freedom ของเราเนี่ย ไม่งอนแง่นแน่นอนนะฮะ โอเค ถึงเวลาสักทีเดี๋ยวเราไปดูจุดขยับของเจ้าตัว Strike Freedom กันดีกว่าครับ เอาละครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มจุดขยับที่หัวกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับผมผมจะทำให้ดูอย่างนี้เลยครับ ดึงมาอย่างนี้เลย หลุดแล้ว เพราะว่าที่หัวเนี่ย มันประกบกันไม่ติดนะครับ อันนี้ผมลองแล้วนะ กดพยายามกดเต็มที่แล้วหัวมันก็ไม่ติด ฉะนั้น จุดเสียสำคัญของผมสำหรับตัวนี้คือหัวครับ ยกซ้ายยกขวานะฮะ ก้มขึ้นนะฮะก้มลงนะฮะเงยขึ้นนะฮะ หมุนรอบ คือจะหมุนปุ๊บหลุดแล้ว ฉะนั้น หัวเนี่ยคือข้อเสียที่สุด ข้อเสียที่สุดเลยย้ำเลยนะฮะที่ผมเจอนะฮะ โอเคข้ามหัวไปแบบที่ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ หัวไหล่นะฮะ ตรงนี้นะครับขยับขึ้นลง นะฮะก็ได้ระดับหนึ่งนะฮะเพราะว่ามันจะมีแกนตรงนี้ นี่แกนตรงนี้นี่เห็นไหมฮะ ที่ขยับตามได้นะครับ ตรงแขนตรงเนี้ย เกราะตรงนี้ก็สามารถเปิดขึ้นลงได้ คือจุดเด่นที่ ดีอีกอย่างหนึ่งของทาง DABAN ก็คือ โครงในเนี่ยเราสามารถเห็นได้หมดเลย เห็นยันโครงในเช่นตัวกระโปรงเนี่ยเห็นไหมกระโปรงด้านหลังเนี่ยก็มีโครงในเป็นสีทอง คือเราสามารถมองเห็นสีทองได้ทั้งตัวเลยที่มันเป็นเอกลักษณ์ของ Strike Freedom ตัวนี้เนี่ย นะฮะ โอเคแขนนะฮะขยับขึ้นสุดได้เท่านี้นะฮะหมุน ได้รอบนะฮะโล่ออกก่อนเกะกะ นะครับ แขนเนี่ยผมถือว่าไม่มีปัญหาเลยนะฮะ จับขยับขยับขยับมันอยู่กับที่หมด ตัวนี้บอกเลยว่าแน่นครับแน่นและเจ็บมือนะฮะ ไม่มีหลวมแน่นอนครับ พับข้อศอกนะฮะ ติดถึงขนาดนี้เลยทีเดียว นะฮะ ตรงนี้นะครับก็หมุนได้นะครับ เห็นไหมฮะ หมุนได้รอบเลย ตรงข้อมือนะฮะจุดนี้นะฮะ ก็ขยับได้เห็นไหมฮะ หักมาถึงอย่างนี้เลย ถ้าดูที่ Fast Build ก็จะเห็นอยู่แล้วว่ามันขยับได้นะมือก็หมุนได้เช่นกันนะครับรอบเลย แล้วก็ขึ้นลงนะฮะ ในส่วนของหน้าอกนะครับ คิดว่ามันจะมีอะไรนะครับแต่มันจริงมันก็ไม่มีอะไรเลย คอกพิทเปิดไม่ได้นะฮะมันไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับ ก็ขยับได้อย่างนี้นะฮะ ซ้ายขวา นิดเดียว แต่ ชิ้นส่วนแน่นนะฮะโอเค ตรงที่กระโปรงนะครับ ถ้ากระโปรงข้างเนี่ยเราก็จะสามารถเก็บได้นะฮะโดยการเลื่อน เจ้าตัว กระโปรงหลังเนี่ยลงมานะครับ เราก็พับกระโปรงด้านข้างนะฮะก็จะเห็น รูตรงนี้เนี่ยซึ่งเราสามารถ นำบีมไรเฟิลของเรานะฮะ ใส่เข้าไปเก็บไปได้นะครับ โดยที่ตัวไรเฟิลนะฮะก็จะมีจอยนะครับตรงนี้นะครับ เราก็ นำจอยเนี่ยเสียบเข้าไปในที่รูตรงนี้ก็จะเก็บปืนไรเฟิลนะฮะได้แบบนี้นะฮะ โอเค ข้ามไปที่กระโปรงเลยดีกว่าครับ สำหรับกระโปรงหน้านะฮะ ชิ้นส่วนด้านหน้านะครับ สามารถ กางออกนะครับ ได้แบบนี้ด้วยนะฮะ ผมขอเก็บอันนี้ก่อน แล้วก็ขยับขึ้นลงค่อนข้างจะ แน่นหนานะฮะ ก็ต้องระวังเจ้าชิ้นนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะ เพราะว่ามันจะหลุดง่ายเช่นกัน ถ้าไม่ได้กาวไว้นะฮะ แล้วก็ ตัวนี้เรียกว่าอะไร เซฟิทรี ก็สามารถกางได้เช่นกันครับ ก็จะยาว ยาวมากๆแล้ว แต่ผมว่านะ ตอนกางออกอะ ตอนแบบตั้งโชว์อะ มันไม่เท่เลยสำหรับผมอะ มันจะเป็นแบบเนี้ย ผมก็งงว่าจะเก็บดาบ เก็บปลายปืนยังไงนะ มันไม่เท่อะ ผมว่าเก็บไว้อะดีกว่า เก็บมันไปเลย ให้มันอยู่อย่างเงี้ย ดีละ จุดที่ต้องระวังนะฮะ ก็คือ สองชิ้นนี้นะฮะ ชิ้นตัวบนนี้แล้วก็ชิ้นล่างนี้จะหลุดง่ายมาก ชิ้นด้านบนก็หลุดง่ายเหมือนกันนะ โอเค สำหรับขานะฮะ ก็ ถ้าโยกบ่อยๆอะฮะ ก็หลุดแน่นอนนะครับ ฉะนั้นไม่โยก ส่วนหมุนได้ ก็หมุนไม่ได้รอบนะฮะ เพราะมันติดต้นขาตรงส่วนนี้นะฮะ เรา มาดูกันที่ว่ามันเตะหน้าเตะหลัง นะครับ แล้วก็ ด้านข้างนะครับ ก็แน่นนะฮะ เห็นไหมฮะ มันไม่หลวมนะครับ แต่ว่า ถ้าขยับบ่อยๆมันหลุด หมายถึงขยับหน้าขยับหลังนะ โอเค ชิ้นส่วนแน่นๆเลยแหละ หัวเข่านะครับ นี่นะ พูดจะไม่ทันไรเลยเนี่ย หลุดแล้วแน่เห็นไหม <laughs> คือ ข้ามไปเลย ไหนๆก็ไหนๆละ โชว์ขาอย่างเดียวเลยแล้วกัน นี่นะฮะ สามารถหักสุดได้ถึงขนาดนี้เลยนะครับ มีตัวด้านหลัง ซึ่งตรงนี้ผมว่ามันโล่งไปนะ มันไม่มีอะไรมาบังส่วนนี้เลย แล้วก็มีส่วนเปิดของตัวนี้ที่ว่าเป็นไอพ่นหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ตรงนี้ก็จะหลุดอีกแล้ว ว่าแล้วก็หลุดกลางอากาศอย่างนี้เลย ไม่มีเทคไม่มีตัดต่อนะส่วนนี้ ก็ยังหลุดอีกอ่ะ ฉะนั้นถ้าใครได้ไปก็ผมว่านะกาวเป็นบางจุดไปเลยถ้าไม่เสียดายนะ ผมว่ากาวไปน่าจะตัดปัญหาได้มากกว่าถ้าคิดว่าจะเล่น นะครับ แต่ข้อดีของมันก็มีอย่างเช่นเนี่ย ที่บอกไปนะก็คือมันจะโชว์สีทองให้เราได้เห็น ตลอดเวลานะฮะเห็นไหมครับ ตรงจุดเนี่ย มีสีทองโผล่มาตลอด นะครับ รวมทั้งเท้าด้านหน้านะฮะตรงนี้ด้วย ข้อเท้านะครับก็ขยับขึ้นลงได้นะครับพอประมาณนะฮะ พลิกไปด้านข้างนะครับ แต่ว่าหมุนนะไม่ได้รอบเพราะว่าจะติด ตัวนี้นะครับ โอเค และนี่ก็คือคร่าวๆแบบลวกๆนะฮะ อีกแล้วนะฮะ สำหรับของเจ้า Strike Freedom เดี๋ยวเราไปดูปีกกันดีกว่าครับ โอเคสำหรับ ปีกนะฮะของเจ้า Strike Freedom เนี่ย ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะฮะที่เป็นจุดเด่นเลยแหละที่ Strike Freedom มีนะฮะ แล้วก็ทาง DABAN ก็ทำตรงส่วนนี้นะฮะต้องชมเชยเลยว่าทำได้ดีมากๆนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะฮะเขาก็ยังพยายามโชว์ร่องโชว์ลายให้เราเห็นอยู่ นะครับ ว่าจะมี สีทองออกมานะฮะตัวลายนะฮะทำได้ดีครับ เก็บรายละเอียดได้เยอะเลยนะฮะ สีทองนะฮะเราก็ยังเห็นได้ทั้งทั่ว นะฮะของชิ้นงานไม่ว่าจะเป็นชิ้นตรงนี้นะฮะ หรือแม้แต่ ใต้ปีกที่เป็นไอพ่นอย่างนี้นะฮะก็ยังเป็นสีทองนะฮะให้เราได้เห็น นะครับ จุดขยับ สำหรับจุดขยับของปีกนะผมว่า ทำได้ดีนะฮะเพราะนอกจากว่าจะขยับปีกพวกนี้นะฮะขึ้นลงนะครับ แยกอิสระได้ประมาณหนึ่งแล้วนะ ตรงนี้นะฮะก็ขยับได้นะฮะเช่นกันนะฮะ เห็นไหมครับ ปีกนะฮะก็ขยับมาอย่างนี้นะครับสุดอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ หมุนนะฮะให้รอบตัว แต่จะหมุนเพื่ออะไร นะฮะกางขึ้นนะครับ ทั้งสองข้างเลย แล้วก็ดูนะฮะความแน่นหนานะฮะ ก็แน่นพอควรนะครับ ไม่ได้อ่อน ปีกไม่ได้อ่อนเลยนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวสำหรับปีก แล้วก็ตัวดากูนนะฮะ ก็สามารถถอดออกแบบ รุนแรงได้เลย เพราะว่าผมลองมาแล้ว ผมลองถอดแบบหลายครั้งดูแล้ว นะครับ ไม่มีปัญหาที่จะถอดออก หรือ จะทำติดแบบค้างๆคาๆให้มันโชว์ส่วนสีทองอย่างเงี้ย ก็ได้ เห็นไหมครับ กางออกมานิดนึงนะฮะ มันก็จะโชว์ตัว ติดส่วนของสีทองอย่างนี้ นะฮะ หรือจะดึงออกไปทั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ มีความแข็งแรง โอเค กับการนำตัวติดเข้ากับที่ฐานนะฮะ เขาก็จะมีตัวจอยตัวนี้นะฮะมาให้ติด ซึ่งจะ มีร่องอยู่นะฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ เราก็นำเสียบเข้าไปนะฮะ กับตรงร่องนี้นะครับ เท่านั้นเองครับ โอเคครับ แล้วนี่ก็คือคร่าวๆนะฮะ ของจุดขยับนะฮะ ทั้งหมดของเจ้า Strike Freedom Gundam นะฮะ เวอร์ชัน Metal Build ของทาง DABAN นะฮะ ที่ทำออกมานะครับ สำหรับความพอใจผมถือว่าตัวนี้นะฮะทำออกมาได้ดีทีเดียว นะครับ ไม่ผิดหวังนะฮะ ยกเว้นว่าบางชิ้นส่วนที่จะมันแน่นไปหน่อยนะครับ เท่านั้นเองทำให้การต่อนั้นเจ็บมือ ก็สำหรับราคา 1,300 บาท ผมว่าคุ้มนะฮะ ถึงจะมีบางคนไปเทียบว่า1,300 บาทนี่มันราคาเท่า Master Grade ของ Bandai แต่คุณเทียบตรงนั้นไม่ได้นะครับ เพราะอันนี้มันต้องเทียบกับ Metal Build นะฮะ ที่ Metal Build ราคา 8,000 9,000 บาทนะครับ ฉะนั้นความคุ้มค่ามันเลยมีมากกว่า แล้วก็เป็นแบบพลาสติก model kit ด้วย แต่ว่า Metal Build มันเป็นแบบสำเร็จรูปนะฮะ ขอให้แยกประเด็นตรงนี้ออกนิดนึงนะฮะ แล้วก็มันมาพร้อมกับแผง 30 กว่าแผงนะฮะ โดยที่ Master Grade ที่ถ้าไปเทียบ กับทาง Strike Freedom มันก็ห่างกันอยู่นิดนึงนะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะเว่นเวอร์ไปมากกว่านี้นะฮะ ก่อนที่จะพูดมากไปมากกว่านี้ ผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยอะไรที่ผมไม่ได้บอกไปในคลิปนี้นะฮะ คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามตอบให้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้นะฮะ ขอให้ติดตามกันด้วยอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีปีหน้า เดี๋ยวจะมีแจกรางวัลนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ